ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดการแสดงแสงเสียงตำนานบั้งไฟพญานาคปีที่ ยี่สิบสาม ในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกของจังหวัดหนองคายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณเวทีการแสดงลานวัดศรีบุญเรืองในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคปีที่ ยี่สิบสาม ในชื่อชุดมหาพุทธบูชานาคประทีปนาฏนันทการโดยมีนักแสดงและทีมงานจากชมรมนาฏศิลป์หนองคายจำนวน สามร้อยยี่สิบ คนถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อที่ชาวหนองคายมีต่อบั้งไฟพญานาคว่าเกิดมาจากพญานาคซึ่งมีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพ่นลูกไฟถวายขึ้นเป็นพุทธบูชาในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันออกพรรษาซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกำพลเมืองโคตรนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายกล่าวว่างานประเพณีเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลเมืองหนองคายได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบไปด้วยการแสดงแสงสีเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคพิธีบวงสรวงพญานาคการลอยเรือไฟบูชาพญานาคกิจกรรมถนนอาหารถนนคนเดินการแสดงของชุมชนและสถาบันการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคายการประกวดบ่าวคนโก้สาวผู้ดี การแห่ปราสาทผึ้งซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวด้วยการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคายอย่างคึกคักเป็นประจำทุกปี โดยในทุกๆกิจกรรมนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ส่วนการแสดงแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคนั้นจัดแสดง สาม วันก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
มีตำนานกล่าวว่าณเมือง
กัน ความสัมพันธ์เปรียบเสมือน ชั่วกับการปีเดือน สัมพันธ์เพื่อน
พระอินทร์ได้ประทานนางอุดรกุรุทวีปให้เป็นคู่ครอง พญาคันค่าและนางอุดรกรุทวีปได้ศึกษาพระธรรมและ
มันคือแปรเปลี่ยนผัน บ่เส้นเฮาคือเก่า ขอให้เจ้าบอกเราแก่เฮาแน่เด้อ
ข้าแต่แถนไทเท
ว่ามันสิเอา เครื่องเส้นมาถวยกู